เปิดดวงชะตาของคนที่เกิดในลัคนาราศีพิจิก คำทำนายคำพยากรณ์ในช่วงเดือนธันวาคม ไปจนถึงในช่วงสิ้นปี ดวงชะตาของท่านจะพบเจอเรื่องราว จะผ่านอะไรอีกมากมาย สวัสดีชาวราศีพิจิกทุกๆท่าน การทำนายการพยากรณ์ดวงชะตานั้น เป็นสิ่งที่มองไม่เห็น ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคลทั้งหมด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง สำหรับดวงชะตาของชาวราศีพิจิก ในช่วงเดือนธันวาคม จนไปถึงช่วงสิ้นปี ดวงชะตาของท่านนั้นจะพบเจอกับจุดเปลี่ยนสำคัญอย่างแน่นอน สำหรับดวงชะตาของท่านในช่วงนี้ ถือว่าจะพบเจอกับจุดเปลี่ยนแปลงของดวงชะตา แต่ภาพรวมใหญ่ๆนั้น ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดี หากจะพูดย้อนไปถึง ในช่วงก่อนหน้านี้ชาวราศีพิจิกหลายท่านในช่วงที่ผ่านมา ท่านค่อนข้างที่จะเหนื่อย การงานอาจจะไม่สะดวกไม่ราบรื่นไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่ ระยะที่ผ่านมา บางท่านอาจถึงกับเปลี่ยนงานหรือบางท่านนั้นอาจจะตกงานเลยทีเดียว การเงินหลายท่านนั้นเกิดปัญหาติดขัด รายรับรายจ่าย ก็เปรียบเสมือนว่าท่านนั้นหาอยู่คนเดียว แต่ใช้กันหลายคน หลายสิ่งหลายอย่างเป็นปัญหาในช่วงที่ผ่านมา แต่ต่อจากนี้ไปเข้าสู่เดือนธันวาคม ไปถึงยาวๆจนถึงช่วงสิ้นปี จะพบเจอกับจุดเปลี่ยน จะมีการเปลี่ยนแปลง ซึ่งถือว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี ชาวราศีพิจิกนั้น บุคลิกของตัวท่านค่อนข้างที่จะเป็นคนเชื่อมั่นในตัวเอง ชอบลองผิดลองถูกหรือแม้กระทั่งตัวท่านชอบค้นหาอะไรใหม่ๆกับตัวเองอยู่เสมอ ซึ่งลักษณะนิสัยแบบนี้จะเป็นตัวกำหนดการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้น บางท่านนั้นอาจจะพบเจอกับวิธีการหาเงินในรูปแบบใหม่ๆ ก็เปรียบเสมือนเป็นเส้นผมบางภูเขา อะไรที่ท่านคิดว่าไม่น่าจะดี แต่พอได้จับได้สัมผัสได้ลองทำ ผลลัพธ์ที่ได้นั้นจะแตกต่างจากความคิดว่าเป็นคนที่ตั้งใจจะทำอะไรแล้ว ท่านจะพยายามทำเต็มที่ จะทำจนกว่าจะสำเร็จ แต่นิสัยอีกด้านหนึ่งของชาวราศีพิจิก ก็คือท่านนั้นโดนเอารัดเอาเปรียบบางทีไม่มากเกินไป ท่านก็จะไม่พูดไม่ว่าอะไรก็ถือว่าปล่อยผ่าน ชาวราศีพิจิกค่อนข้างที่จะเทิดทูนให้ความสำคัญกับความรัก รักใคร่แล้วก็ค่อนข้างที่จะเต็มที่กับความรัก และค่อนข้างจะเจอได้คู่ชีวิตที่ดี ซึ่งคู่ชีวิตของท่านจะคอยเกื้อหนุนท่านอยู่ตลอดเวลา หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ชาวราศีพิจิกท่านเคยได้ลงทุน หรือท่านนั้นรอการติดต่อการขายบางสิ่งบางอย่างอยู่ในช่วงปลายปีนี้ ถือว่ามีโอกาสดีเลยทีเดียว ที่ท่านนั้นจะได้จับเงินก้อน ซึ่งถือว่าในเร็ววันนี้อาจจะได้จากการปิดการขาย หรือแม้แต่ตัวท่านนั้นจะได้เงินปันผลจากการที่เคยลงทุนอะไรไว้ หรือกระทั่งจะมีญาติหรือคนใกล้ชิดเอาโชคลาภมาให้แบบที่ท่านนั้นไม่รู้เนื้อรู้ตัว ไม่ได้ตั้งใจ ถือว่ามีเกณฑ์จะเกิดขึ้นและมีโอกาสสูง ที่ท่านจะได้จับเงินก้อนหลายสิ่งหลายอย่างค่อนข้างที่จะดีในช่วงปลายปีนี้มากเลยทีเดียว และในช่วงกลางเดือนธันวาคมเป็นต้นไป จนถึงช่วงสิ้นปีนั้น ชาวราศีพิจิกตัวท่านนั้นจะได้รับโอกาสพิเศษดีๆ ได้รับเงินรับทอง หรือได้รับงานพิเศษจากคนที่ท่านนั้นมองข้าม จากคนที่ท่านนั้นไม่ได้คิดไม่ได้นึกว่าเขาจะมอบโอกาสดีๆให้กับตัวท่าน ซึ่งถือว่าท่านจะได้รับกัลยาณมิตรเพิ่มในช่วงนี้ สำหรับชาวราศีพิจิกช่วงนี้ ถือว่าเป็นช่วงที่ดวงชะตาของท่านนั้นกำลังขึ้นกำลังกลับหัวลูกศร เราจึงควรที่จะรู้ว่าอะไรที่ทำแล้วจะเป็นการเสริมดวง อะไรที่ทำแล้วจะเป็นการไม่เสริมดวงชะตา เป็นการหนุนดวง เพิ่มความสิริมงคล และอะไรที่ท่านควรรู้ว่าทำแล้วจะเกิดการฉุดรั้งดวงชะตาของท่าน เราจะเริ่มจากสำหรับชาวราศีพิจิก ในช่วงถัดจากนี้ไปจนถึงสิ้นปี อยากจะบอกว่าทิศที่เป็นมงคลกับตัวท่านนั้น ก็คือทิศตะเวนออก เป็นทิศที่ถูกโฉลก จะเสริมดวงในหลายๆด้านกับชาวราศีพิจิกยิ่งนัก ท่านควรที่จะหันโต๊ะทำงาน หันตู้เซฟไปในทิศทางที่เป็นมงคล เพื่อช่วยและคอยเสริมหนุนดวงชะตา ในความเชื่อจะสร้างความเป็นสิริมงคลแต่ตัวท่าน และทรัพย์สินยิ่งนัก และสำหรับทิศที่ไม่ถูกโฉลกกับชาวราศีพิจิกในช่วงจากนี้ไปจนถึงสิ้นปี ทิศที่ท่านควรจะหลีกเลี่ยงก็คือทิศตะเวนตก ท่านไม่ควรที่จะหันโต๊ะทำงาน หันตู้เซฟท่านทุกครั้งที่อธิษฐาน หันหน้าท่านก็ไม่ควรที่จะหันหน้าไปในทางทิศตะเวนตก ถือว่าเป็นทิศที่ไม่มงคลกับตัวท่านยิ่งนัก จะสร้างความเดือดเนื้อร้อนใจอาจทำให้ท่านนั้นเกิดซับร้อน เกิดปัญหาติดขัดต่างๆนานา ท่านควรที่จะหลีกเลี่ยง สิ่งที่ไม่เป็นมงคล ไม่ควรที่จะไปข้องแวะ ไปข้องเกี่ยวเด็ดขาด และสำหรับทางเข้าหน้าบ้าน ประตูทางเข้าหน้าบ้าน บ้านของท่านควรที่จะมีต้นไม้เสริมดวงเป็นสิริมงคล สำหรับต้นไม้ที่เป็นมงคลกับชาวราศีพิจิกนั้น ก็คือต้นวาสนา ต้นโป๊ยเซียน ต้นเฟื่องฟ้า ซึ่งต้นไม้3ชนิดนี้จะเสริมดวง เสริมความสิริมงคล ความรุ่งเรือง ความร่ำรวย บันดาลให้ท่านนั้น พบเจอกับโชคลาภ และหากท่านนั้นปลูกครบทั้ง3ต้นในช่วงเวลาเดียวกัน ในความเชื่อนั้นจะเสริมเกี่ยวกับด้านเมตตามหานิยม อีกด้านหนึ่ง ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆ เป็นเคล็ดลับดีๆ นำมาบอกนำมาฝากกัลยาณมิตรทุกท่าน และสำหรับสีที่ถูกโฉลกกับชาวราศีพิจิกนั้น ซึ่งถือว่าเป็นสีที่ถูกโฉลกจะสร้างความเป็นสิริมงคลกับตัวท่าน ในช่วงถัดจากนี้ไปจนถึงสิ้นปีมี3สีด้วยกัน นั่นก็คือ สีแดง สีชมพู สีเหลือง ทั้ง3สีนี้ถูกโฉลกกับชาวราศีพิจิกมาก สำหรับสีแดงและสีชมพู ส่งเสริมด้านการเงินให้กับท่านมาก สีเหลืองนั่นถือว่าเป็นการเสริมในด้านความรัก หรือการเข้าหาเมตตาจากผู้ใหญ่ ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีที่ตัวท่านนั้นควรจะรับรู้รับทราบสำหรับการเสริมดวงด้วยวิธีการทำบุญสำหรับชาวราศีพิจิกในช่วงถัดจากนี้จนถึงสิ้นปี ชาวราศีพิจิกท่านควรที่จะทำกับสัตว์ยากไร้กับคนหิวโหย ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ต่างๆ หรือแม้กระทั่งสัตว์ที่ป่วย ท่านควรที่จะทำด้วยวิธีนี้ซึ่งถือว่าเป็นการเสริมดวง เป็นการสะเดาะเคราะห์ เป็นการแก้เคล็ดดวงชะตา การสะเดาะเคราะห์เป็นการแก้เคล็ดสำหรับการให้ทานชาวราศีพิจิก ท่านควรที่จะให้ทานบริเวณที่เหมาะสม เพื่อป้องกันการเกิดปัญหาต่างๆกับชุมชน และสำหรับชาวราศีพิจิกในช่วงจากนี้ไป ชาวราศีพิจิกในระยะเวลานี้ ช่วงเวลานี้ขอให้ท่านระมัดระวัง จะเดือดร้อนเพราะคนอื่น การที่ชาวราศีพิจิกนั้นเป็นคนค่อนข้างที่จะเกรงใจคน เป็นคนอย่างมาก ประมาณว่าอะไรก็ได้ไม่เสียเปรียบ ก็ไม่ว่าก็ไม่บ่นอะไร ซึ่งจุดนี้จะเป็นจุดที่คนบางกลุ่ม คนที่ไม่หวังดีจะเข้ามาขอความช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องงาน หรือการให้คำประกันต่างๆ การทำสัญญา การให้กู้ การให้ซื้อของท่านชาวราศีพิจิก ท่านต้องระวัง มีโอกาสที่ท่านนั้นจะโดนหลอก โดนต้มตุ๋น หรือท่านนั้นจะมีโอกาสหรือมีปัญหา ในภายหลัง ขอให้ท่านระมัดระวัง พยายามปฏิเสธและทำใจแข็งไว้ ชาวราศีพิจิกในช่วงถัดจากนี้ไปจนถึงสิ้นปี ขอให้ชาวราศีพิจิกระวังปัญหาทางด้านสุขภาพ ชาวราศีพิจิกค่อนข้างที่จะลงตัวในหลายๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน การเงิน หรือแม้กระทั่งดวงทางด้านโชค แต่สำหรับชาวราศีพิจิกตัวท่านนั้น ให้สังเกตดีๆ ค่อนข้างที่จะป่วยบ่อย อาจจะเป็นโรคที่เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ หรือแม้โรคที่เกี่ยวกับลำไส้ อาการปวดข้อปวดกระดูก อยู่บ่อยครั้ง หากมีอาการในลักษณะนี้ ท่านควรที่จะไปพบแพทย์และควรที่จะพักผ่อนให้มาก แต่ในความเชื่อนั้น การที่ท่านนั้นเจ็บป่วยแบบไม่รู้สาเหตุ ไม่มีที่มาที่ไป ในความเชื่อ ท่านควรจะกรวดน้ำ อุทิศส่วนกุศล แผ่เมตตาอโหสิกรรมให้กับเจ้ากรรมนายเวร ซึ่งอาจจะเป็นการเจ็บป่วย อาการป่วยแบบนี้ ไม่รู้ที่มาที่ไป ไม่ทราบสาเหตุ อาการเหล่านี้จะทุเลา จะจางหายไปก็ถือว่าเป็นความเชื่อนำมาบอกนำมาฝากกัน การพยากรณ์ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ จงใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง เพื่อเป็นการเตือนสติในการใช้ชีวิตในแต่ละวัน